ทะเล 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 คนบนดอยกึ๊ดตึงหาทะเลก็มาแอ่วทะเลละเจ้า ขับรถลุกบ้านเจ๊ามืดจากเจียงใหม่กับเพื่อนร่วมทางโทบี้ ใจ๊เวลา 15 ชั่วโมงป๋าย โอ้ย ถึงแล้วนะเจ้า กุยบุรี ครอสทู กุยบุรี วิลล่ารีสอร์ท ที่พักสะอาดมีความเป๋นส่วนตั๋ว สวัสดียามเจ๊า ข้าเจ้าม่วนแต๊อยู่ตี้หน้าหาดนะเจ้า เตียวผ่อบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นยามเจ๊านะเจ้า อากาศดีดีนะเจ้า เตียวเล่นชายหาด ลมแฮงขนาดนะเจ้า นั่งพักผ่อนหย่อนใจ๋สักกำ กั๋นเดียวกับเล่นน้ำตี้ห้องพักนะเจ้า จะนอนแจ้น้ำ น้ำพะยูงหนังผ่อท้องฟ้า เพื่อผ่อนคลาย เจ๊าวันใหม่ ตี้ครอสทู กุยบุรี นั่งพักผ่อนก็ปาโทบี้มาตี้เปิ้นหื้อสัตว์เลี้ยงวิ่งเล่นเจ้า เจ๊าวันใหม่แหมวันนะเจ้า วันนี้จะพาโทบี้จูงเตียวออกแอ่วรอบๆ รีสอร์ทนะเจ้า ตี้นี่เปิ้นมีเกมหื้อเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงได้เล่นตวยกั๋นนะเจ้า แล้วแต่เฮาจะเลือกเล่นเกมจะใดนะเจ้า บ่ได้ไปเล่นน้ำทะเลก็มานั่งดื่มไวน์สบายใจ๋ข้างๆ สระน้ำ เช้านี้ก็เป๋นแหมวันนะเจ้า ก๋านพักผ่อนเที่ยวนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว เดินทางปิ๊กบ้าน ตี้เจียงใหม่ ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ โชคดีเจ้า